ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย ซึโยอิ
ជូនសារថាខ្ញុំចង់មានសន្តិភាពចង់មិនមានមិត្តភាពជាមួយអ្នកប៉ុន្តែបើអ្នកចាត់ទុកខ្ញុំជាសត្រូវខ្ញុំគ្មានជម្រើសទេខ្ញុំត្រូវតែទទួលយកក្នុង
ด่วนชาวเขมรช็อกเจอสารตกค้างในผักที่นำเข้าจากเวียดนาม สุดโป๊ะเขมรส่งทหารเรือเล่นละครไล่เรือไทยแก้เขิน หลังถูกจับได้แอบสั่งน้ำมันไทยทำฮุนเซนและฮุนมาเน็ตหน้าแหกล่าสุดมีการรายงานทหารเขมรค่ะมีการออกมาไล่เรือน้ำมันของไทย ไม่รู้ว่าทำแก้เขินหรือไม่ หลังจากที่ประเทศไทยมีการจับโป๊ะได้ว่ามีการแอบสั่งซื้อน้ำมันจากไทยเข้าไปในเขมร หลังจากที่ฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชามีการออกมาขี้โม้อวดอ้าง โชว์ชาวเขมรว่าจะตัดขาดพลังงานจากไทย แถมมีการโวมีศักยภาพเพียงพอ โดยวันนี้ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักข่าว Flash News สื่อกัมพูชา ได้มีการรายงานว่ากองทัพเรือกัมพูชาได้มีการขับไล่เรือบรรทุกน้ำมันของไทยที่เข้ามาในเขตน่านน้ำกัมพูชาอย่างผิดกฎหมาย นอกชายฝั่งจังหวัดพระศรีหนุ ภายหลังจากที่มีเพจดังชี้เรือดังกล่าวได้มีการส่งน้ำมันให้แบบเงียบๆ ทั้งๆที่มีการบอกเลิกนำเข้าน้ำมันจากไทยแล้ว พร้อมกับมีการอ้างอิงสื่อสีหนุวิลเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองทัพเรือกัมพูชาได้มีการขับไล่เรือบรรทุกน้ำมันไทย ชื่อว่าเชษฐนบดี หก ที่มีการเข้ามาในเขตน่านน้ำกัมพูชาอย่างผิดกฎหมายในพื้นที่ทางภูมิศาสตร์ของสีหนุวิลนี่เป็นการบังคับใช้มาตรการเข้มงวดโดยรัฐบาลกัมพูชาไม่เพียงแต่น้ำมันเท่านั้น กองทัพเรือกัมพูชาจะบังคับใช้การห้ามนำเข้าผลไม้และผักไทยทางทะเลอย่างผิดกฎหมายอย่างเคร่งครัดด้วย โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รัฐบาลกัมพูชาได้มีการระงับการนำเข้าเชื้อเพลิงและก๊าซทุกประเภทจากประเทศไทย นายกรัฐมนตรีและฮุนเซนมีการเน้นย้ำว่าบริษัทจำหน่ายเชื้อเพลิงในกัมพูชามีศักยภาพในการนำเข้าเชื้อเพลิงและก๊าซปิโตรเลียมเหลวจากแหล่งอื่นได้เพียงพอต่อความต้องการภายในประเทศของประชาชนไม่ว่าจะเป็นเพียงแค่เดือนเดียวหรือตลอดไปก็ตามโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเหมืองแร่และพลังงานของกัมพูชามีการแถลงเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนว่านับตั้งแต่ที่รัฐบาลกัมพูชาออกคำขาดไม่มีการอนุญาตให้นำเข้าน้ำมันและก๊าซจากประเทศไทยมายังกัมพูชาโดยเด็ดขาดและกัมพูชามีศักยภาพเพียงพอ ที่จะจัดหาน้ำมันและก๊าซให้เพียงพอต่อความต้องการอย่างเต็มที่แต่หลังจากนั้นค่ะไทยก็จับโกหกเขมรจนได้โดยในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน โดยเพจ ซี เอส ไอ แอล อาร์ ได้มีการโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความระบุว่าพูดไม่เหมือนทำเขมรประกาศไม่ซื้อน้ำมันจากไทยแต่เรือบรรทุกเต็มลำจอดหน้าท่าสีหนุวิลหลังจากรัฐบาลเขมรมีการสร้างภาพประกาศว่าจะไม่ซื้อน้ำมันจากไทยอีกต่อไปเพื่อปลุกกระแสรักชาติสร้างภาพความตึงเครียดปลอมๆแต่หลักฐานจากระบบ Marine Traffic ชัดเจนเรือเชษฐนบดี หก เรือน้ำมันจากศรีราชาเดินทางถึงท่าสีหนุวิลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนเรือบรรทุกเต็มลำสถานะล่าสุดจอดทอดสมอรอถ่ายของฮุนเซนพูดกับประชาชนว่าตัดสัมพันธ์น้ำมันกับไทยแต่หลังบ้านยังมีการแอบซื้อน้ำมันจากไทยเงียบๆนี่คือสองมาตรฐานของระบอบฮุนเซนที่ใช้ไทยเป็นแพะในข่าวแต่ใช้ไทยเป็นแหล่งพลังงานจริงระบอบที่โกหกประชาชนตัวเองก็คงไม่ลังเลที่จะหลอกคนไทยด้วยถึงเวลารัฐบาลต้องตรวจสอบว่าใครส่งน้ำมันให้เขมรใครเป็นเจ้าของเรือและมีผลประโยชน์แอบแฝงอะไรอยู่เบื้องหลังแต่หลังจากการตรวจสอบของทีมข่าว เดอะคริติกค่ะก็พบว่าชื่อเรือดังกล่าวอ่านได้อีกแบบว่าเจตนบดีซึ่งก็เป็นชื่อที่ตรงกับเรือที่ประเทศไทยมีในการใช้ขนส่งน้ำมันซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะของบริษัทเจตนาทิพย์ปิโตรเลียมจำกัดบริษัทนี้ประกอบธุรกิจในการขนส่งน้ำมันแก๊สเคมีภัณฑ์พืชผลการเกษตรและสินค้าทั่วไปเขตการเดินเรือคือศรีราชาพนมเปญศรีราชาศรีหนุวิลเท่านั้นนอกจากจะโดนจับโป๊ะเรื่องของการแอบสั่งซื้อน้ำมันจากไทยแล้วล่าสุดชาวเขมรเคราะห์ซ้ำกรรมซัดหลังจากที่รัฐบาลกัมพูชามีการระงับการนำเข้าสินค้าจากไทยไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้เครื่องดื่มทุกชนิดตามคำขู่ที่ฮุนเซนพ่นออกมาแต่มีการหันไปสนับสนุนสินค้าในประเทศแต่เมื่อปริมาณสินค้าในประเทศมีไม่เพียงพอจึงต้องมีการนำเข้าจากประเทศอื่นหนึ่งในนั้นค่ะก็คือเวียดนามแต่กลายเป็นว่าผักที่มีการนำเข้ามานั้นกลับไม่ปลอดภัยเพราะพบสารตกค้างที่เป็นอันตรายเพียบโดยเพจอุบลนาววันนี้ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้มีการออกมาโพสต์ว่าด่วนเขมรช็อกพบสารพิษตกค้างในผักและผลไม้ที่นำเข้าจากประเทศเวียดนาม อัปเดตผู้เชี่ยวชาญพบสารพิษตกค้างในผลไม้และผักที่นำเข้าจากเวียดนามเมื่อเช้านี้ โดยอ้างอิงข้อมูลจากจังหวัดกันดารในประเทศกัมพูชา เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ห้องปฏิบัติการอาหารเคลื่อนที่ของกรมสามัญสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงพาณิชย์สาขากันดารซึ่งจังหวัดกันดารค่ะเป็นบ้านเกิดของฮุนเซน เป็นจังหวัดที่มีชายแดนล้อมรอบกรุงพนมเปญด้านบน ด้านทิศตะวันออกติดกับจังหวัดเปรยเวียง ด้านทิศตะวันตกค่ะติดกับจังหวัดกำปงสปือ ด้านทิศใต้ติดกับจังหวัดตาแก้ว และชายแดนเวียดนาม โดยสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงพาณิชย์จังหวัดกันดารกัมพูชา ได้ร่วมมือกับสำนักงานศุลกากรและสรรพสามิตจังหวัดกันดาลและหน่วยงานท้องถิ่นตรวจสอบผักและผลไม้ที่มีการนำเข้ามาทางรถบรรทุกที่ท่าเรือนานาชาติสเรทอมโดยทำการทดสอบเบื้องต้นเก็บตัวอย่าง ยี่สิบสอง ตัวอย่างได้แก่กระเทียม มะเขือเทศ กะหล่ำปี แครอท หัวไชเท้ามะระ ต้นหอม หัวหอม พริกมาเล พริกฮาวาย กะหล่ำปีม่วง หัวไชเท้า ทั้งขนาดเล็กและก็ใหญ่ หัวไชเท้าฝรั่ง ส้มดอง ถั่วเขียว หัวไชเท้าชวา หัวหอมแดง มะนาว หัวไชเท้ายาว และถั่วเขียวฝรั่งเศส จากการตรวจสอบอย่างละเอียดค่ะพบว่าตัวอย่างผักสี่ตัวอย่างได้แก่ใบกระเทียม หัวหอมแดง มะนาว และลำไย มีสารตกค้างค่ะ เป็นสารฆ่าแมลง ดังนั้นเจ้าหน้าที่จึงมีการตัดสินใจส่งตัวอย่างดังกล่าว ไปยังแผนกห้องปฏิบัติการของกรมวิชาการเกษตร เพื่อทำการวิเคราะห์อย่างละเอียด เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป พร้อมกับมีการระบุที่มาสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาของกัมพูชา
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ